สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเล่นชื่อเซฟนะคะ วันนี้พี่ก็เพิ่งเปิด channel ใหม่ค่ะ ชื่อว่า irin and cute toys channel นะคะ วันนี้พี่มีของมารีวิวค่ะ เป็นสกุชชี่ของ tsum tsum ค่ะ ของ disney นะคะ ซื้อมาสองแพ็คค่ะ มีอยู่สองตัวนะคะต่อหนึ่งกล่อง ก็ตัวหนึ่งก็จะเห็นอยู่แล้ว และอีกตัวหนึ่งเป็นเซอร์ไพรส์ค่ะ และต้องแกะกันค่ะ ว่าจะได้ตัวอะไร และมีแบบ rare ด้วยนะคะ เป็นตัวสีทอง และอีกแบบหนึ่งคือเป็นแบบซองค่ะ มีอยู่สิบห้าแบบนะคะ เป็นแบบเซอร์ไพรส์ค่ะ พี่ซื้อมาจากแผนกของเล่นค่ะ ที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะค่ะ เริ่มแกะกันเลยค่ะ จากกล่องนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นตัวเซอร์ไพรส์ค่ะ ก็ได้ซินเดอเรลล่าค่ะ จะนิ่มๆนะคะ มันจะออกแข็งๆนิ่มๆค่ะ กล่องต่อไปค่ะ กล่องนี้ก็จะได้เป็นเป็ดค่ะ นิ่มๆแข็งๆเหมือนกันค่ะ สามารถเรียงกันได้นะคะ เรียงตั้งได้ค่ะ จะมาแกะซองต่อไปค่ะ
Searching for higher ground. Can't see in front of me. My enemies have tried every possibility. To know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight.
ได้เป็นสามชิ้นนะคะ คือเป็นตัวฐานค่ะ
'Cause I can fly, I can fly, I can fly. I can fly.
ต่อมาก็จะเป็นอย่างนี้ ซองต่อไปค่ะ ได้เป็นสามชิ้นเหมือนเดิมนะคะ
Been crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies have tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you want,
นี่ค่ะได้เป็นตัวเอเลี่ยนค่ะ
you won't
น่ารักมากค่ะ ก็พี่ชอบตัวนี้เหมือนกัน ก็ทั้งหมดนะคะ พี่ก็
'Cause I can fly, I can fly,
ได้มาหลายแบบค่ะ ไม่ซ้ำเลย
I can fly.
ใหม่ในพีหน้านะคะ และเราติดตามมาด้วยนะคะ ว่าพี่จะเอาของอะไรมารีวิวค่ะ ขอบคุณค่ะ
I can fly.